ชยาสนาคตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิ
ภาเวนัสตาโสที ภวันตุเต
สิงคโปร์สิงคโปร์ครับ สยามพงษ์หนึ่ง
อะไรเบิ้ลเบิ้ลเสื้อดำใส่โบปิดโบด้วย สบายดีพี่ ไอ้ของเพื่อน ชื่ออะไรเนี่ย
อูครับอู
โอ้โหสาธุคิดถึงท่านทุกวันเลยครับคิดถึงท่านทุกวันครับไม่ได้ตักบาตรเช้ากันเลยครับสาธุ
โยเรีย
สองคนเลยค่ะ
น้องสาวเจ้าเนี่ยครับ น้องสาวเจ้าเนี่ย
ถ้าไม่อยากหมดไว้ก็ให้สองสามอัน อันเดียวหมดเลยนะ ไม่
กลับ วน ไปคุณป้า ขับไป ตัวใหม่ ตัวใหม่เลยแอคชั่นเลย ลองรถ
เฮ้ยมันเดินมาได้ เพราะอะไร ยังไม่ตื่น ตื่นยัง ได้ พอบอกกันจะรับ ไม่รับ ไม่ร่วง ไม่ได้ ไม่ได้
ไปพักออกไปพักออก ครับ ครับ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 
ว่าอะไร
พ่อแม่ผี เดี๋ยวพาผี
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 